เดินก็ตามตามมาเดินชีวิตของฉันเดินเดินตามมานำทาง เธอจึงเริ่มไป ทั้งเข้าใจในชีวิตฉัน ซีดและขาดมาแต่วันวานเหมือนยีนฉัน ก็ไปกู ฉีดยา
ป๊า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 แมว
เร็วมองป้าเร็ว1 2 3โอเค เดินต่อ
ป๊าคะถ่าย
อ่ะป่ะ
ก็ปล่อย
อ่ะ
ชีวิตฉัน
ป๊าป๊าคะ
ป่ะเดิน
ป๊าป๊า นก น่ะที่แขวนต้นไม้อ่ะ
เออไปดูดิดูดิ ไม่ อีกา
ไหนกาสีดำตัวเล็ก
เขาไม่เรียกอีกาเขาเรียกนกขุนทอง
ใช่ ไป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 
ไปเดิน <laughs> อีกา ครับ
ป๊าป๊ามีรถไถขายด้วยไถนะคะ
อ๋อ ทางที่เรากลับบ้านอ่ะ ร้านแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ
ตรงนั้นขายปลา ไอ้คุณมานะ
ไปเดินดูได้ไป รถมาระวังครับ
ป๊าป๊า
มาดูดิดูอะไรดูดิ
ไม่เอานะป๊าป๊า อยากได้ปลา เนี่ยป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าเต่ามันคือเต่าตัวเล็ก ไม่ใช่ดูดิมันมีกระดอง สัตว์ที่ชนิดเดียวที่มีกระดองคือเต่า ป๊าป๊า วันนักกินหี เต่าลูกเต่า ป๊า
ไปเดิน
ป๊าป๊าดูตรงนี้เหรอ
กระต่ายอย่าไปจับนะลูกดูได้ครับ
เขาจับได้อ่ะ
เพราะมือเราเปื้อนเดี๋ยวติดเชื้อ
มันต้องการไหม
ใช่
ป๊าป๊ามีกระต่ายด้วย100 200
มาดิ
เนี่ย เรื่องตัวนี้นะ มันคือปลากัด อุ้ยป๊าป๊าตัวนี้ได้ละ ป๊าป๊ากล่อง ป๊ากล่องให้ดูแล
ใช่
ปลาใหญ่ป๊าป๊าดูปลาใหญ่นะ ไปป๊าป๊า ป๊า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 คะดูกล่องนะปลาใจแล้วเปล่า
เขาเรียกว่า ของไทย ลูกของไทยสวย
แล้วลูกนี้เหมือนกลางกัน
ไม่น่ากลัวสวยเขาดูที่หางปลากัดเนี่ยสวยงามอยู่ที่หาง
เพราะว่า แล้วถ้าเราเอาจิกข้างหลังอ่ะมันจะเจ็บใช่
ปลากัดไทยสัตว์ประจำชาติ
ใช่ใช่
ไหม ป้าดูตัวนี้ดิน่ารักนะดูป๊าตัวใหญ่อ่ะ
ใช่แล้ว อืม
ป๊าทำไมตัวใหญ่เท่ากันเลยอ่ะ ที่ป๊าสั่งตัว สวยเนี่ยป๊า
อืมสวยแต่ครับผมระวังชนต้นไม้นะครับค่อยเดินครับ ค่อยเดินไป
ป๊าขอดูด้วยหน่อย
เดินเลย
ป๊าป๊า พ่อทำอะไรพ่อ ป๊า อะไรนะป๊าพิกาจูอ่ะมันเห็นพิกาจู
เต้นยังไงเต้นยังไงเต้นดิ เต้นยังไงเต้นได้ปะ
ป๊าตรงนั้นป๊าอันตราย
ต่อแล้วป๊า
ป๊าครับ ป๊าไข่ก็ นี่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
รถไถไงลูก
Give me something I'm holding on. Give me something by my farm again. When I'm home,
พี่พลอยก็จะจ้า
can feel when them
ป๊าคะมี บ้านด้วยป๊า
going down.
บ้านด้วยเห็นไหมเนี่ย
You got peace, family must come. When I'm home, can feel back home.
เกษตรพอเพียง
สวยป๊าบ้านเราทำเองดีมากเลยนะ เนี่ย
It's one down in Louisiana, chosen by my farm, Dixon,
หนูอยากให้อาหาร
Got to feel back home. Oh, when them going down, you got peace, family must come. When I'm home,
ป๊าคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วเหรอ
gotta feel back home.
ป๊าป๊าคะตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วเหรอ
It's one down.
ไม่ ใช้ที่ของว่าป๊าพี่อยู่น้ำอ่ะ
อยู่น้ำกินน้ำอะไร เดินเลยเดิน เร็วฝนจะตก
โอ้ป๊ามาแล้ว
กินน้ำส้มไปกินน้ำส้ม ให้เหรียญเราด้วย ให้เห็นเราด้วยนะ
เห็นแล้วปะ